ระหว่างทางค่ะ คุณสามีเป็นอยากไปเที่ยว เที่ยวป่าเที่ยวเขา <laughs> ขับรถมาชั่วโมงหนึ่ง ขับรถมา1 ชั่วโมง แต่ทำวีซ่าแค่5 นาทีไม่ถึง นี่คุณสามีเป็นแวะแอล ตามใจท่าน <laughs> ไป คุณซีจะถ่ายให้พอนะ ออกกำลังกาย เดินไป1 กิโลนะคะ ไปพอว่ามันจะมีอย่าง เนาะ บรรยากาศดีดี Yes, but we have to be careful. เม่นค่ะเม่น ลูกมัน
Denmark, some people keep at home for pet. Very sweet.
If he give you มันกว่าคนกำแล้วเหรอ <laughs> Very sweet cat. That one you have to be careful นะ
No.
Yes, you see, if he
Like ball and have it everywhere, but he cannot.
Okay, can we touch?
Yeah, you can touch.
โอ้ยเม่น
You can touch with your hand also.
เออ I'm scared. <laughs>
No, don't be.
No, scared. อยู่เฉยว่ะ
Not have poison.
โอ้ย No, we scare he เม่น Yeah, Thailand, you have to be careful.
Yeah, but not in Denmark, you don't.
โอเค เดนมาร์กมันสลัดขนเม่นนะ มีตีเป๊ะตีเล่นนี่ด้วย สำหรับละอ่อน มีเห็ดด้วย There you see mushroom ไหม Yellow one. มีทุกอย่างเลยที่นี่
We also have that one you talk about.
บรรยากาศดีดี เฮ้ย อ่ะ มี happy people there.
Yeah, a little bit.
คุณสามีจ่ายตังมาขึ้นนั่นนี่เนี่ย สองคน 1,800 <laughs> โอ้อีทเดินมา เดินจากที่รถจอดมา 1 กิโล เราจะขึ้นไปนี่แหมเนี่ย <laughs> จ่ายตังค์ไป 1,800 สองคนนะ มาแล้วเนาะ เอาเผื่อ FC <laughs> อีกก็อีทอีสมศรีอีหมูถ้าจะรออยู่บ้านมันอะเอ้ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนนี่เนอะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนี่นะเจ้า <laughs> จ่ายไป 1,800เพื่อมาพอเนี่ย มีอย่างสักอย่างมาพออันนี้มันได้เนี่ยมาพออันนี้แหละ <laughs> มาขึ้นนะเนี่ย 1,800 1,800 บาทนะสองคนเนี่ย โอ้อิดบอกคนสามีไปก่อนมา 12 จันพอจะไปถึงกี่จัน Can you stand there? I said take you
Now we go walk, go up and down 1 kilo.
Up here เหรอ
Yeah.
To up there นะ
Ah.
ขึ้นไปบนรวมหมดขึ้นไปบนปุ่น1 กิโล คุณสามีไปคนเดียวเลยอีสมศรีไปไม่ได้อีสมศรีขาอ่อนหมดพอไปตั้งลูกไหม <laughs> โอ้ย you not scared เหรอ
Yes, I'm scared. If I look out, I'm scared.
ทโมสังโคตอะอีสมศรีจะลงจะแดเนี่ย <laughs> โอ้ยแขนขาอ่อน ลงได้เลยสมศรีขึ้นมาสามจันโอ้ยมันสามจันสี่จันมันนะดู โอ้ยมึนหมดอีสมศรีจะไปลังแดนนี่แม่เอ้ยยังจะแดนนี่สมศรีนี่ ลงได้ <laughs> แข้งขาอ่อนมาเลยพอไปตั้งหนุ่มเถอะดูมันสูง สมศรีกลัวความสูงขึ้นได้เออคุณสามีขึ้นไปคนเดียวดู นี่กำลังขึ้นมากี่จันนะนี่ ประมาณ โอ้ยฟอเตอร์ฟอตั้งหลุมหมดอะดู ดูไม่เอ้ยลุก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 อะลุกอะอีสมศรีตายแน่ๆโอ้ยสมศรีจะเดินลงจะแดนนี่บนนี่นี่ You okay ไหม <laughs> Now I cannot walk anywhere.
Cannot walk back to the car.
Yes, now I cannot walk down. ไม่เฮ้ยฉันเสียลงจะแดนนี่ดู ดู มันสูงแต่นะดู ดู เฮ้ยเป็นไงเนี่ยจะแดนนี่สม <laughs> มีบาก <laughs> การลง ดีนะมาวันเนี้ย มีคนอยู่ทางบนผมกี่คน คนนัก อีสมศรีไปมันได้ เข่าอ่อนขาอ่อนมาฟอไปทางหลุมไหมเฮ้ย ตาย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 แน่แน่ <laughs> พี่จะไปอันเนี้ยที่เปิดไปอันเนี้ยก็ได้ เปิ้นห้องอันเนี้ยว่าติไปไตกระจกกันนะบ่ สมศรีดึงแข้งขาอ่อนหมดขนาดไหมนะเนี่ยดู มันดังก็กว้างนะมันกว้างเห็นปะ ไม่เฮ้ยดู สมศรีจะลงจะได้ปะนี่เนี่ย <laughs> ตาลาย ตาลายหมดบันไดมันวนอ่ะ มันวนเนาะทางเดินมันวนขึ้นอ่ะ เมื่อวันนี้ก้าวขาออกคุณสามีขึ้นไปบนไปแล้ว เฮ้ยเสี่ยงเลยได้กันเนี่ยเสี่ยง <laughs> 1,800 บาท เดินลงได้แล้วไม่ได้เข่าอ่อน กัว พอเตอะมันสูงแต่นะพอเตอะ ความสูงไง เออบันนี้ก็ตึกห้าจันหกจันวะกันนี่ สมศรีจะไปจะแดดเนี่ยการลงรับหูรับตาเดินลงไป ดูทางเดินนะเฮ้ย มันตาหลายมันวนมันเป็นทางวนด้วยบ่ดู ดูสมศรีให้พอเด้อ เฮ้ยแข้งขาอ่อนมาอีสมศรีอะ คุณสามีขึ้นไปบนมันคุณสามีถ่ายวิดีโอมาเหอะ <laughs> ถ่ายวิวดังบนมาเหอะบอกคุณสามีอีสมศรีลงแล้วไม่ไหว ไม่เฮ้ยจ่ายแท้ นี่จะได้นี่เขาอ่อนหมด <laughs> แล้วก็เดินลงมาได้ละวันนี้รอคุณสามีนะคะ คุณสามีขึ้นไปบนปูน ปูน12 13จันโอ้มันลูกกับอีสามสี่มันตาลายมันที่อย่างอะมันตาลายก็ลูกกงนี่ตัวเห็นปะ ลูกกงที่เป็นซี่เป็นซี่เนี่ยมันตาลายตัว เนี่ยคือเมาหัว แล้วมันเดินวนอ้อมอ้อมอ้อมนะ พอทางบนบนเด้อมันจะให้พอ เนี่ย ทางอ้อม อ้อมไปอ้อมเดินอ้อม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 เองนะ ไปละไม่อยู่รอคุณสามีทางนอกก็แล้วกันไม่ไหว รอคุณสามี <laughs> บรรยากาศนะคะ บรรยากาศ <laughs> สามีเป็นพรีเซนเตอร์ People can walk the dog, you see ไหม
Yeah, but not on this one, on that one. Yeah, I don't know, honey, why they can do that.
People have house somewhere here, I think.
Yeah, I think so.
4 o'clock เหรอ 4 or 5?
Four.
4 o'clock.
Yeah.
1 ชั่วโมง 1 hour in here.
Yeah.
Driving another hour. <laughs>
To get home.
ขับรถไปอีก1 ชั่วโมงถึงบ้าน อีหมูอาละวาดแน่เลย ฟีฟี fighting today.
In the morning?
Now we go home.
Yeah.
เดี๋ยวกลับไปถึงบ้านอีหมูอาละวาดแน่ละ มีตีไตด้วยเห็นปะเป็นเนี่ยตีไต อู้ยาวไปถึงปุ่น ทางเดิน คนที่ชอบอันยาชอบปีนชอบไปเนาะขึ้นไปอยู่บนปุ่นเลย ปูนน่ะบนก็ไม่ปุ่นก็มีแน่ดู มันกว้างวะ ตัวใหญ่ๆ <laughs> Come up, come up. Yes, thank you. Come up. มานี่มา กวางอันไหนเห็นปะ มันกว่าคนเขากวางไหม
Very big, huh?
มานี่ไหม มันเกิดกวางมันขึ้นได้ เอ้า <laughs> กวางมันฆ่าก็ไม่มันขึ้นได้ He cannot come up because he เดี๋ยว อยากเห็นคนเหรอมา มาเร็วมา ขึ้นมา อันนี้มาเร็ว ในป่าในเขามันก็มีกวางเองแล้วเนาะ เอา
<laughs> Oh.
That one for people นะ I think.
Yeah. Look how big he is.
ใหญ่มาก
Very, very big. How much? 100 kilo. Oi, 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 oi.
ออกไม่ได้ลูก He want to go out,
Yeah.
but he cannot.
You smell for lady.
ปกว่าโดนฆ่าปกกันเลยขังไว้ You think ready เหรอ ตัวแต่ตัววัดดู ฮัลโหล ตัวใหญ่มาก อันนี้บ้านแคมปิ้งบ้าน
Look, hun, can go down and look what inside one of them if you want.
Inside where?
Inside last one.
อ๋อ people open เหรอ
Yeah, she says, the lady said to me, we can go in and look.
เราจะไปดูบ้านพัก How much for one night?
I don't know.
I see people come out from here. Not that one เหรอ Open scape.
No, last one.
She say เหรอ
Yeah.
สวยอะกวางเกิดลูกอันนั้นกำลังกินฮกอยู่สีหันทีอ่ะ Yes, cat. มันกินฮกตัวเก่าอันนั้นอันวะ
Huh. Cool camping, huh?
อันนั้นอันตัวน้อยๆนอนน่ะโอ้ he eat finish now.
Yeah.
กวาง
Muracane.
มันเกิดลูกหันว่าลูกมันอยู่ที่แข่งมันหันนะ
What's called placenta.
มันกินฮกตัวเก่า อืมอ๋อ
<laughs>
มีซาวน่าสวยนะ How much for one night?
I don't know. We can find out when we come. For shower, for...
Oh, what we have to find out have dog.
Oh, there's the papa.
Put it. Have many cat up there.
Yeah.
บรรยากาศดีดีนะนี่มีกวางมีเกิงพอกวางไปด้วยเนาะ I think dog cannot come
No, I don't know.
because have animal.
Yeah. Look in here.
ตะวันกำลังจะตก บรรยากาศดีดี แต่เรามาไม่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีหมา คิดว่าหมาคงจะมาไม่ได้หรอก โอ้โห ห้อง อันนี้ห้องนอน คืนละเท่าไหร่ อันนี้เราก็ไม่รู้นะคะ ห้องนอน มีตู้เย็น มีที่อบอาหาร มีสารพัดสารเพ มีทุกอย่างเลย บรรยากาศห้องนอน We do like that in farm ไหม
Yeah.
What do you think?
I think would be nice.
ไป หมดเวลาเที่ยวกลับบ้านนะคะ กลับบ้านไปหาไอ้หมู ไอ้หมูจะอาละวาดปานนั่นน่ะ <laughs> ความน้ำแก้วมันดู ฟักทอง ฟักทองนี่เป็นขายนะเนี่ย หมดเวลาแอ่วเรากลับบ้านไปหาไอ้หมูกัน